อันครับโยกแล้วครับ งาโยกแล้วครับ นั่นครับ อันครับโยกเลย พี่น้อง เช้านี้เราก็มาเก็บเบ็ดนะครับ เป็นเบ็ดใหญ่ครับ กับดางเนาะครับ อันนี้กับผมก็บ่ได้ลงเองครับ เพราะว่าขาเป็นแผลครับ ให้อ้ายลาวลงไปเก็บครับ สองคนครับ เดี๋ยวก็มารอเบิ่งนำกันครับ ว่าสิมีโตบ่ครับ ครับ กำลังเก็บครับ เมื่อวานเหลือเหยื่ออยู่ประมาณสามสี่หลังครับ เอ่อ เบ็ดเนาะแปดหลัง เหยื่อมันหล่อนไปแล้วครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นนำกันเบิ่งว่าสิมีโตบ่ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ประมาณเจ็ดโมงครับ แดดกำลังส่องครับผม ครับ สภาพโดยรอบหมายที่เฮามาหาปลาครับ ครับพี่น้องหลังนี้ก็มีอาการนะครับ อ่า ปลาดึงครับ ติดปลาครับ นี่ครับ หลังอยู่นี่เลยครับ ต่อหน้าเฮาเนี่ยครับ อ่า นี่ครับ หลังทางนี้ครับ ตรงหน้านี่ผม ผมชี้ไป นี่ครับ โดดดองๆอยู่ครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นปลาหยังนะครับ อ่ะ นั่นนะครับ โยกเลยครับ โยก นั่นนะครับ งาครับ สังเกตเบิ่งงาครับ งา งาสีสันนะครับ งาใหม่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเบิ่งครับว่าสิเป็นปลาหยังครับ เอาครับ มาลุ้นเบิ่งครับว่าสิเป็นปลาหยังเนาะครับ เดี๋ยวผมก็ซูมให้เบิ่งครับ อันครับโยกแล้วครับ งาโยกแล้วครับ นั่นครับ อันครับโยกเลย อันครับ สังเกตเบิ่งงาด้วยครับ อ้ายมันกำลังสิเข้าไปเอาครับ นะครับ นี่ครับ มาลุ้นเบิ่งครับ นั่นน่าสิเป็นปลาค่อครับ เบิ่งทรง ปลาค่อครับ ปลาค่ออีหลีครับ นะครับ กำลังสิเอาปลาขึ้นมาแล้วครับ ปลาค่ออีหลีครับ แต่บ่ฮู้ว่ามันใหญ่ปานใดเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งโตนำกัน โอ้ เป็นน่าสิมีโลอยู่ครับ ขนาดไกลยังแนมเห็นโตเนาะครับ กำลังสิขี้ปากครับ เอาคีปเปอร์ลงไปพอดีครับ น่าสิมีโลครับ แนมจากระยะไกลเห็นตัวใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งเทิงฝั่งเนาะครับว่า เอ่อ โตปานใด พี่น้องนี่ก็เป็นผลงานเฮานะครับ เอาขึ้นมาแล้วครับ เบิ่งครับ เป็นปลาค่อใหญ่เนาะครับ นี่ครับ แล้วก็ปลาติดรอบครับ มีปลากากับปลา นี่ครับ เบิ่งปลาค่อเฮาครับ ใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ ครับ หัวก็ น่าสิเป็นโลแล้วครับ นี่ครับ ครับ นี่ก็เป็นผลงานเฮาครับ ผลงานเช้านี้ครับผม นี่ครับ เต็มกะละมังครับ ตัวนี้นะครับ น่าจะมีโลกว่าครับ ประมาณโลสองโลสามนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งผลงานรวมเฮาครับ นี่ครับ เฮาเอามาสะสมไว้แต่ละมื้อครับ นี่ครับ เต็มถังแล้ว อื้อ โดดครับ ก็รวมกับตัวนี้ก็เป็นสี่โตนะครับ มีตัวใหญ่ครับ ก็สิได้แบ่งเป็นถังละสองโตครับ เพราะว่ามันแน่นไปครับ นี่ครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ